ยังล่ะ
สวัสดีครับ เปิดแล้ววันนี้ Ronesune ครับก็จะมาทีวี จะมา เล่น เกม Minecraft สร้างไม่เสร็จต่อจากตอนที่แล้ว ว้าว ครับเราก็จะเอาไม้มาให้หมดกดค้างไว้ทีเดียว มืดแล้วครับมืดแล้วไม่เป็นไร เราใช้ได้อยู่ ลด เทคนิค ให้มันได้อย่างนี้ครับ บ้านที่มินิมากครับ วันนี้นะสมาร์ทเกมเมอร์นะก็ ยังไม่มาครับ เรียบร้อยครับไม้หมด เปิดผียังครับ โกเปิดแล้วครับกลัวอะไรครับ ปั๊มอะไรกัน ตัดไม้กันครับ ตัดไม้ในช่วงคือโอ้โห creeper ไป
พี่เจ แต่
ไม้แล้วโอ้โหเสียงน้องช่าง
สมาร์ท แต่บ้านเราพี่แต่บ้านพี่ฟิวก็ไม้ครับอ่ะพี่ฟิวเลี้ยงไก่ไปด้วย เลี้ยงไก่ไว้ ฮิปโป
หาไม้ ตัดไม้ตัดไม้ พอละต้องการแค่นี้แหละ โอ้ creeper skeleton ด้วยดาบเพชรกลัวอะไร
ฮิปโป
อะไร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 มั่วมั่วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเอาปิดดิ
พี่เจไม่ใส่ของอะไรเหรอ
ดูทำปลาซอสอะไร เตะทำไมแล้วเรา
ช่วยด้วย
โหช่างมืดมากครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ต่อบ้านให้เสร็จครับพอเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณเกมสมาร์ทเกมเมอร์เข้ามาเขาจะได้โอ้ใครยิงใครยิง ใครเข้ามาครับใครเข้ามา ใครยิงครับตกใจหมดครับ ฆ่าไม่ให้ตายเลย เข้ามาดิไหนวะ หลบปะหลบปะ กลัวกลัวโถกลัวพูดดี
เดี๋ยวเราทำท่าไม่อยู่ไม่สมาร์ท
ตายค่ะ
เดี๋ยวเราทำท่าไม่สมาร์ท
เอามีลูกธนูเยี่ยม
เราทำท่าเป็น เดี๋ยวเราทำท่าไม่ดู
รู้สึกวันนี้จะโอ้โหยิงกันเองแล้วครับตอนนี้ ก็ต้องตายจนได้อะ โอ้โหทนไม่ไหวครับขอ เวลาแป๊บเดียวครับ
พี่เจหนูขอหน่อย ต้องขอ
โอ้ โหใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเอ้ยเลือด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 ตาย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  แม่งเข้ามาได้ไง เช้าครับเช้าเช้าเช้า ยุติเกมเอามึงไม่จบใช่ไหมเนี่ย ระเบิดบ้านครับเรียบร้อยครับ เฮ้ย ยังไงกันแน่วะเนี่ย โอ้โหดูดิ อะไรของ creeper วะเนี่ยทำมาไปฆ่ามันตายหรอวะเนี่ย น่ารำคาญ มันเป็นอะไรของมันวะ creeper
สมาร์ทดูเราทำท่า
แล้วมึงพูดถึงกูเลย
เฮ้ยพี่เจ พี่เจก็เอาหมอนเนี่ยวางดี
ไม่เอามันเล็ก หาไม้หาไม้เอาบอก ประชดหนูเลย เยอะเยอะพอเยอะพอเยอะพอ เอาครับขี้เล็ดเลย ไม่เป็นไรครับเราก็พอสร้างได้อยู่ โอ้โหหลังคาพังแล้ววะเนี่ย พังไปบล็อกหนึ่งอะ เข้าบ้านเข้าบ้านอัดตก มันขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ ที่จะฆ่าตก
เพลงสถานีรถไฟ ดู
ตอนนี้นะครับมันจะเต็มไปด้วย
เพลงสถานีรถไฟ มาดูดิ เดี๋ยวดูสถานีรถไฟ
สมาร์ทเกมเมอร์นะยังไม่มาเลย
แต่ว่าอันนี้รถไฟจอดอยู่
ช่วงมายากมาเย็นนะบอกให้ไปเอา
โอ้ยอยากขึ้นรถไฟจังเลย
กระจกแค่นี้กับเป็น
ไปที่ไหนอีก
บอสกับบอสบอสชึ่งนะบอสชึ่ง
เราอยากไปที่ โอเค ขึ้นแล้วขึ้นรถไฟไปแล้ว โอ้
เราก็เข้ามาโอ้โห
กระชกระชกระชก
คน
เลย
ทำไมมันช่างน้อยนิดตะปิด
ทำไมไปช้าจัง
กินมดอย่างนี้
ก็ไปแล้วไงไปคำปอมเหรอ
เราต้อง
คุณคำปอมเป็นสร้างเองเหรอใช่
ไป
โอ้ สถานีแล้ว
ตัดไม้ พอเหอะไม้เนี่ย
ตรงนี้เขาแหละ
พอจากวงการลูกหนังโอ้โหเจอ
แล้วถ้าปิดประตูอ้ายอยู่ยิงเข้า
มีลูกเดียวไว้ด้วยธนู
ฉันก็พังให้หมดก่อนแล้วก็สร้างใหม่
ความหวังสุดท้ายยิงกลางกระบาล
ใหม่เป็นคนนี้แท้
เราก็จะบูต่อจะฮิว ยี่ฮิวโอ้ตายครับกระโดด หืนหาว
โอ้ยนั่งรถไฟ นั่งสถานีดีกว่า อันนี้มันนั่งแหละมันนั่งแหละ
เราจะเป็น คนปราบ creeper มันระเบิดบ้านตู โอ้โห
อะไร
นะ
อะไรก็มันนั่งแล้วไง อย่านั่งดิ
ไหนวะ
โอ้ย รถไฟไปแล้วก็ดีเลย
จะ สู้
รถไฟไปแล้วก็พังสร้างใหม่ก็มา
ยิง
ไม่เอา
โดนไหมวะ บอสชิง
สร้างยากมากเลยเหรอ
บอสชิง
สร้างยากมาก
บอสชิง
ใช่มาดูหน่อยสิ
บอสชิงโอ้เยี่ยม
เพลงรถไฟขบวนมาแล้ว
โอ้โหเลือดจังน้อยนิด
แต่ว่าเราไม่ขึ้น ใช้รถไฟไป
พริกแตกหมดจริงๆครับ
ชิวๆไม่ไปหรอ
สเกลตันนะเวลามันยิงมาฟิโฮปักเข้าบ้านครับ
โอ้รถไฟ ขบวน
ไก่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 
แรก ขบวนนี้ที่จะไปแพร่แค่ไหน
ตีมัน
ไม่มันไม่ได้เพราะ ตูดไม่มีไง
นี้
ก็ตูดไม่มีขาตรงเครื่อง
สมาร์ทเกมเมอร์ยังไม่กลับมาจากรอนะคือโรงเรียน
ถ้าเขาไม่มีนะ แต่เขาอ่ะเขาทำให้เครื่องไหวขาได้
ปิด
แต่เขาไว้ให้ขยับได้เพราะว่าเขาอ่ะมันมีใหญ่อยู่ให้เราขยับขาได้แล้วก็
นั่นแหละครับตอนนี้ ก็
ไม่มีเขาอยู่
เอาชีวิตรอดไปแล้วนะครับคืนหนึ่งครับ
ทีนี้ต้องเอาประตู
ก็โดนระเบิดบ้านไปทีหนึ่งแล้วก็ คลิปหน้านะครับจะมาหากระจกกันใหม่นะครับ
แล้ว ประตูเมื่อกี้ประตูพังเหรอนอนดีกว่า
วันนี้ก็ ไม่มีอะไรก็ขอลานะครับคุณผู้ชมฝากนะครับกดไลค์นะ
มานอนนอนดีกว่า
กดแชร์ต่อๆกันด้วยนะครับ
โอ้
กดไลค์ครับ
เโอ้ยบ้าเอ้ยนี่เปลี่ยนชีวิตกันเถอะ
ก็ ไลค์
ไม่มันออกไม่ได้
นะ
เป็นไม้ใช่ไหม ชนไปเลยดิ
กดไลค์ให้ผม
ชนวิ่งแรงๆมันก็พัง เฮ้ย
กดแชร์ครับจะได้ยอดวิวจะได้
อ๋อมันก็ทำแบบนี้เรารู้ละ
ทะลุ10 คนนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย แรงแล้ว เอา